สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมอยู่กับโอ ณัฐฐาพลนะครับผมมื้อนี้ก็สิมาอ่าเล่าประสบการณ์นะครับผมเกี่ยวกับเจ้าของนะครับผมในการเรียนอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับผมมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาสี่ปีนะครับผมซึ่งเอกที่ผมเรียนก็คือเอกหมอลำนะครับผมดุริยางคศิลป์พื้นบ้านเอกหมอลำนะมื้อนี้เราก็สิมาบอกเล่าน้องๆนะครับผมว่ามีหยังแหน่ในการเรียนนี่เรียนยากบ่ยากนะครับผม มื้อนี้เราไปค้นออกมามีคลังแสงอิหยังแหน่ก็สิมาบอกน้องๆนะครับผมไปเบิ่งเลยครับ
ผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทาเบาบาง
ครับผมสำหรับสิ่งที่เราเด็กน้อยหมอลำนะครับผมเด็กน้อยเอกพื้นบ้านนะครับผมอ่าต้องเจอแล้วก็หนีบ่พ้นก็คือวิชาของเอกตะวันตกนะครับผมก็คือมันมันสิบังคับมาเนาะก็คือพวกทฤษฎีดนตรี Ear Training หมู่นี้ครับถามว่ายากบ่ก็ยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่าคือจั่งผมก็บ่มีบ่มีอั่นพื้นฐานนะครับผมในการเรียนเราก็มาได้อ่านเอาอันนี้คือไปซื้อไปซื้อเล่มแรกเลยนะครับที่เข้ามาในวิไลดูเพราะว่าเราเรียนไอ้อิหยังเกาะปรับพื้นฐานเราบ่รู้จักเขาว่าอั่นเขาเว้าอิหยังเขาคืออ่านว่าจั่งซั้นเราคือนั่งซึบลึบอยู่เราบ่รู้เรื่องบ่รู้เรื่องนำเขาเราก็ไปซื้อมาอ่านแล้วโชคดีเพราะว่าอั่นวิชาทฤษฎีดนตรีมันได้ใช้เล่มนี้นำครับผมอ่าอันนี้ก็บังคับอีกคือกันดนตรีเราต้องเรียนนะครับผมก็คือเปียโนเปียโนพื้นฐานบ่ได้ยากนะครับผมแล้วก็มันสิมีอันนี้มาให้เรานำนี่เขาเอิ้นว่าเปียโนกระดาษเนาะเราก็สิเอามากดคอร์ดกดหยังได้ใช้ในเวลาเรียนแต่ว่าสอบก็สอบเปียโนอีหลีเดะเนี่ยข้อยคือลิ้นรัวล่ะเวลาสอบก็ใช้เปียโนอีหลีซึ่งอยู่ในห้องสอบหนึ่งต่อหนึ่งครูหนึ่งเราหนึ่งเลาก็สินั่งเบิ่งเราเล่นนะครับผมว่ามือเราเป็นจั่งใดท่วงท่าในการเล่น <laughs> ยากบ่ก็ยากแต่ว่าก็ได้ เอ แจ๋วนี่เนาะแนวยากยากหมู่นี้โปรแกรมเราใช้คอมพิวเตอร์เกี่ยวกับดนตรี Sibelius ยากแหน่ก็นี่วิจัยวิจัยตอนปีสามยากแต่ว่าก็ผ่านได้ เอ เนาะอันนี้ก็วิชาพื้นบ้านเรานะครับผมประวัติศาสตร์ดนตรีอีสานนี่หมู่นี้เกี่ยวกับดนตรีหมู่นี้ก็แคนวงนี่เป็นโน้ตอืมเป็นโน้ต อ่า แล้วก็เด็กน้อยนะครับผมปีหนึ่งสิได้เรียนแคน เป่าแคน แคนพื้นฐาน แล้วก็สิได้อิหยังเกาะมโหรีอีสาน เราสิได้สีซอ แต่ว่าคันสอบอีหลีก็บ่ได้สีดอก เพราะว่าเราไปตีสิ่งตีสาด เพราะว่าเราสีบ่เป็น ใช้วิธีนี้เอา <coughs> เนาะ เอาแล้วก็ ในการเรียนก็ถือว่ายากบ่ ก็ยากพอสมควรสำหรับผมนะครับผม เพราะว่าผมบ่มีพื้นฐานเกี่ยวกับดนตรี เรามาหาเอาข้างหน้าเลย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรามัก มันก็สิได้รู้เรื่องง่ายนะครับผม เราใช้วิธีการน่ะ มาอ่านเอง มาโน้ตเอง จั่งหนังสือเล่มนี้ ก็คือเราเอามาอ่านมาโน้ต นี่นะครับ ตามความเข้าใจของเรา เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีของสากลเนาะครับเนาะ จั่งซี้เราก็มาเฮ็ดเป็นของเรา เราก็สิรู้เรื่องของเราเองนะครับ กับเรา เราก็ต้องอาศัยหมู่ผู้ที่เพิ่นมีความรู้นะครับผม ก็บอกถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ สอนเราได้บ่จั่งซี้เนาะ วิชายากยากก็สิบ่มีหยังหลายครับผม ส่วนมากก็คือเรา เพิ่นสิสอนให้เราอ่านโน้ตเป็น อ่านโน้ตได้นะครับผม เขียนโน้ตได้ นี่คือจั่งซิ ซิบีเลียสบ่ เราก็ต้องเขียนโน้ตในโปรแกรม บ่ได้เขียนกระดาษเดะ อันนี้เราจะต้อง เราจะต้องเขียนในโปรแกรม แต่ว่าเขียนในกระดาษก็มีครับผม ก็ ก็ถือว่ายากพอสมควรแต่ว่า เราใจมักแหมครับ เราใจมักเราก็สิได้เองของเราเนาะ เอาบัดนี้ก็มาเว้าเรื่อง กิจกรรม กิจกรรมที่ผมได้เข้าร่วมกับรุ่นพี่พี่ก็คือ หมอลำศิลป์อีสาน สามปี ปีหนึ่งผมบ่ได้รำ ผมได้ร้องเพลง ปีสองก็สิเป็น เพิ่นรำเรื่องไอ้จำปาสี่ต้นก็ได้รับบทเป็นไอ้พญาจุลมณีนะครับผม แต่ว่าอั่นสมุดก่อนลำอั่นเสียไปไสบุ ลืมไว้ ลืมไว้อยู่วิไลแต่ว่าบ่ได้มา อันนั้นก็สิเป็นของไอ้กลอนลำของอั่นคณะรัตนศิลป์นะครับผม ซึ่งศิลป์อีสานเราไปขอความอนุเคราะห์เพิ่นเอามารำนะครับผม เป็นการสอบ สำหรับปีที่สองผมก็ได้รำเรื่องอั่น มักดีหามจั่วนะครับผม มักซั่วหามเสาเป็นของคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับ ปีนี้อันนี้ก็ได้รำเป็นไอ้ปัญญาซึ่งเป็นลูกของนางเอกนะครับผม สำหรับปีเจ้าของปีที่สี่ เออผมอยู่ปีสี่เนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปีที่สามที่ผมได้แสดง ก็คืออันนี้นะครับผม ผาแดงนางไอ่ เป็นรำกาฬสินธุ์สารคามนะครับผม ซึ่งสองปีนั้นสิรำขอนแก่นหมดเลยนะครับ มีปีนี้แหวกแนวก็คือมารำอะ รำกาฬสินธุ์สารคามนะครับ อ่า แล้วก็คลังแสงที่ผมได้มาก็คือสิเป็นกลอนลำ กลอนลำเกี่ยวกับแข่งวงโปงลางเนาะ หลายแรงซึ่งผู้แต่งก็สิมีแขนแขนก็คืออ้ายกึ๋น เกียงเดชนะครับผมผู้แต่งของ อั่น ของวงศิลป์อีสานนะครับผมซึ่งตอนนี้เพิ่นก็จบแล้วล่ะ อันจั่งซี้ เทิดพระเกียรติปีล่าสุดจั่งซี้เราก็ไปปริ้นออกมา อันนี้ก็กลอนสกิลเนาะครับผม ของไอ้กลอนของแม่วันดีนะครับผมเป็นหมอลำต้นแบบตอนอยู่ปีหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นเพลง อั่น เพลงที่สิว่า อั่น สิไปร้องคู่กันอยู่ อั่น งาน อั่น งานศิลป์อีสานงานแรกของผมอะครับที่ว่าแข่งไอ้อิหยังเกาะ อั่น ถ้วย อั่น ถ้วยพระพันปี เกี้ยวสาวคนงามรูปสวย แต่ว่าก็ได้มาเป็นเพลงอันนั้นแทน ศูนย์รวมใจไทยสารคามเพิ่นเปลี่ยนนะครับผมเป็น อิหยังเกาะที่มันร้องว่า อั่น
ศูนย์รวมใจต่างกราบไหว้ขอพร น้อมวิงวอนบรรเทาทุกข์เพิ่มสุขสี เฮาพี่น้องมารวมฮักสามัคคี รวมแห่งที่มีสร้างกุศลบนทางธรรม
โอ๊ยผมลืมแล้วล่ะ <laughs> เอาง่ายคือลืม อันนี้ก็สิเป็นวิชาเรียนเรานะครับผมเป็น skill เราก็ไปเขียน เขียนแล้วมาอ่านจั่งซี้ เราไปพิมพ์มาอ่านจั่งซี้ครับส่งครู ซึ่งอาจารย์ที่สอนปีหนึ่งปีสองก็คือเอกหมอลำนะครับผมเอกหมอลำนะครับก็คืออาจารย์รัตนาพรสารศรีครับผมอาจารย์บัวดำลำซิ่งนั่นเองนะ หลายอย่างหลายแนวครับ สิ่งที่ไปแข่ง ก็คือแข่งศิลป์อีสานได้สามได้สามเวทีนะครับผม หลายแรงแนวที่ได้มา นี่นะครับเทิดพระเกียรติอันนี้ไปร้องช่วยน้องน้องอยู่โรงเรียนยางศรีสุราษฎร์นะครับผมแข่งงานหมอลำเชียงคานเนาะ อืม ส่วนมากก็สิมีประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเต้ยลาเต้ยลาของโรงเรียนยางศรีนะครับผมผู้แต่งก็ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> อ้ายกึ๋นเกียงเดชนะครับ วิหคคืนร้างเมื่อสุริยันอ่อนแสงจบการแสดงจึงต้องอำลาจากจรนะครับผู้ใดอยากฟังไปฟังได้นะครับใน YouTube มีเพิ่นลงไว้อยู่ นี่ก็คือไอ้เกียรติบัตรเนาะมันยับแรงของไอ้ปีล่าสุดเนาะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ได้มาได้มาอยู่สองปีปีแรกกับปีสุดท้าย ปีที่สองก็สิเป็น เป็นหมู่นะครับผมรุ่นรุ่นเดียวกันชื่อว่าแก๊ปกิตติพงษ์เพิ่นไปแทนนะครับ ปีนั้นก็อยากพักเนาะเพราะมันเมื่อยแรงแข่งโปงลางเป็นหยังที่เมื่อยมากนะผู้บางคนก็สิได้เห็นเบื้องหลังในการแข่งโปงลางแล้วเนาะ <coughs> อ่า อันนี้ อันนี้ก็สิเป็นสมุดเล่มที่แข่งกัน ที่เป็นคุณครูที่ไปแข่งเทอร์มินอลเนาะ
ลูกยางใหญ่บรรยายก่อนซ่อนว่าเพิ่นว่าการศึกษาให้มันเพียรเฮียนหำหอดนำเสริมสร้างตามคันลองของธรรม เอาละว่าบ่พอลำบากตากต่ำขั้นได้ดีมีนาให้ขึ้นบ้านแปลงเมือง
เราก็สิ เขียนเนื้อไว้ แต่ว่าเราบ่ได้ลืมเดะ เราเขียนเผื่อไว้ แต่ว่าเราบ่ได้อ่าน แต่ว่าสิ่งที่อ่านก็คืออันนี้ <laughs> พระราชกรณียกิจ ซึ่งเราจำบ่ได้อีหลี เพราะว่าเราซ้อมเนาะ เราซ้อมน้อย เวลามันซ้อมน้อย เพราะว่าเรา เราไปรวมวงกันอีหลีอยู่ อั่น ราชภัฏโคราช มื้อซ้อมใหญ่มื้อสุดท้ายเนาะ เราไปรวมกันอยู่หั้น นี่ก็สิเป็นเนื้อ เปิดเปลี่ยนหน้าพ้อตำราบทใหม่ บรรทัดในวรรคนี้ แถลงชี้ว่าพอเพียง สมุดในตำนาน อันนี้ก็สิเป็นสิ่งที่เด็กน้อยเอกหมอลำนะครับผม ต้องมีก็คือสมุด สมุดเขียนกลอนลำ <laughs> บ่แม่นสมุดไอ้บัญชีเดะครับ เป็น เขาเอิ้นว่าหยังก็เป็นสมุดกลอนลำที่เราสิได้เขียนไว้นะ เนาะครับเนาะ อันนี้คือกลอนแรกเลยที่ได้เข้ามาเรียนมือปรับพื้นฐาน เป็นกลอนลำทางสั้นนะครับผม อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน ละแม่นว่าน้อนาง พอข้าวแล้วสัญจรฟ้อนแอ่น พอข้าวแล้วสัญจรฟ้อนแอ่น สุดสะแนนอวยหนึ่งแค้นน้อยอ้อยเสียง เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกลอนไหว้ครูของคุณแม่กฤษณานะครับผม ผู้สอนก็สิเป็นอาจารย์รัตนาพรนะครับผม อาจารย์บัวดำ ก็สิว่า เอาละนี่สาธุเด้อข้าก็ย่อมือน้อมถนอมก่อนวอนกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ย สาธุเด้อบุญให้นำจ้องหนาวสู่ข้าผู้สิลำ เนาะครับเนาะ นี่เราเรียนหยังเราก็มาเขียนใส่นะครับผม จั่งอั่นลำส่งดวงวิญญาณ นี่ก็ลำเตือนขอนแก่น รักน้องจริงๆอีหลี รักน้องจริงๆอีหลี เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกลอนเกี้ยวของผู้ชายอะ ฟังเด้อน้องทองจันทร์พันคา มื้อนี้มาพบน้องทองก่อนตอนสะนี สวยหลายเด งามโพดเด สู่เพิ่นแฟนไผขออภัยคนสวยอวยตามาพี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นกลอนเดินดง สำบัดนี้ใหญ่ย่างเดินดง ไปสมพงไผนาป่าดอยดงไม้ ไปสมภูเขากันหินตะละกันกาย กันกายมันมีหลายเด้อละแม่นมากล้นดงไม้ใหญ่ยาวเนาะ หลายแรงแต่ว่าเราเรียนบ่ เราลืมหมดแล้วเพราะว่าเราบ่ได้ท่อง อันนี้ก็สิเป็นกลอนเดินดงซับหนึ่ง อยู่ตีเกี้ยวเดินดงพงด่านสมพลานเลียบใจสายห้วยหอมภู ดูทินฐานเลียบลำน้ำผาไว้ตานางมองส่องทางเดินใหญ่สายลมต้องตีผู้ดังงูดูทอนนานหันมาดูตามนี่ตามใต้ตาต้นก็ว่าไป <laughs> กลอนลำประกาศศรัทธาเป็นกลอนเดียวที่บ่ได้ลำเนาะ เพราะว่าเวลามันน้อย ก็หมดแล้วคลังแสงของเรา แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือที่เว้ามาตั้งแต่แรกก็คือพวกวิชาสากลเนาะ แต่ว่าก็อยากให้น้องน้องนะครับผมที่สนใจสิเข้ามาเรียนในวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับผม บ่ได้ยากนะครับผมบ่ได้ยากเกินกำลังเรา ขอแค่เรามีใจรักนะครับผมใจเอาเพื่อที่สิมา อ่า เรียนรู้เอาข้างหน้าใหม่นะครับผม มันก็ต้องมีแหน่นะครับผมสิ่งที่เราบ่ได้แต่ว่าเราก็อย่าใจออก เราก็อย่า อย่าน้อยใจว่าเราเป็นหยังคือบ่ได้ เราก็ฝึกฝนในด้านที่เรา อั่น ถนัดนะครับผมก็คือดนตรี เออ ทันหมดนี่ อันนี้ก็สิได้เรียนหนังประโมไทยเนาะ หนังประโมไทยก็คือหนังตะลุงนะครับผมแต่ว่าภาคอีสานเอิ้นหนังประโมไทย ข้าจะขอคำนับจับเป็นตอน จับเอาบทสุนทรหนอมากล่าวว่า นี่เราก็สิได้เรียนแบบนี้ เราสิได้เรียนอิหยังก่อนดนตรีพื้นดนตรี อั่น มโหรีอีสานใต้บ่ เราก็สิมีได้ อั่น สีซอ นี่ ซอนี่เราก็ต้องซื้อเดะ แต่ว่าผู้ใดมีรุ่นพี่เราก็ยืมได้เนาะครับเนาะ สีซอ แต่ว่าบ่ได้สีโดนแล้วล่ะ <laughs> เอามาให้เบิ่งซื่อซื่อเนาะครับ อ่าเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็หมดแนวสิให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะก็อาจสิได้เป็นคลิปสุดท้ายหรือบ่น่าจะได้คลิปสุดท้ายแล้วเนาะครับเพราะว่าจบแล้วนะครับผมก็สิได้เมือบ้านคันได้ออกไปเดินสายนำหมอลำเนาะครับผมก็สิได้ถ่ายมีโอกาสถ่ายมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ผมโอณัฐาพลนะครับผมกับช่องโอณัฐาพล Official ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะขอบคุณครับบ๊ายบาย